ต่อมเล็ก
เว้ยมันสิฟ้าวไปใส่หาง ให้ก็ตาแทนแลนต่ำประตูแล้ว
เอาโต๊ะมาให้แม่ตาลไหม
มาเด้อมากินข้าวกับยายปึงบัดนี้
บักกอกกูนำตืมแท้ตัว
ตายตายทุกทุนคักข่อยเดี๋ยวนี้
มามามากินไผกระดุย
นะ
ไปฮอดพุ่นยังเจ็บตุ๊บๆเปิดเบิ่งแม่งบ่เป็นตึงๆบวมๆ
ทุกผู้ทุกคน กินพร้อมกันว่าเป็นหยังดอกมาเด้อ โอ้ยลืมสมพักแว่น
อันสิขายของหยังนอมึงว่าสิขาย
ไม่ได้กินซ้ำบัด
ข่อยอีหวานบอกข่อยขายไก่อั่นเขย่ากับไก่อั่นทอดน่องไก่
มามายาว ลูกหลาน
คือว่าขายให้เด็กหน่อยเนี่ย
กับหมู่มันล่ะบอกน่ะข่อยก็
ลูกเพิ่นหลานโต
คือบ่ไปให้ไปตะคำสางเด้
เลยว่าอั่น ข่อยละกำลังว่าสิไปซื้อของน่ะข่อยละเบิดอารมณ์นำบักเลย
จักไหวพี่น้องบ่ไหวผู้ขาลืม
มื้อนั้นมันไปว่ามันไปเบิ่งเขาเล่นไฮโลมันบ่แม่นดอกมันไปเบิ่งเขา
ขอโทษขออภัย เปล่ามาแต่ทะลุธุระ
แล้วบ่แม่นรวมทั้งเบิดเบิดเงินใช้เงินผู้เดียว3,000ได้แม่เตี้ย
ยังปรากฏอ่ะยีบอกกันนะของมึงมีเลย
ข่อยบ่เห็นหง
มี
พุ่นอย่าเตี้ยพุ่น โจแต่อันนั้นทางตาข่อยพุ่นละลายหูลายตาข่อยบ่เห็นหงเสียนนั่นน่ะตาปากแล้ว
เอ้า ว่าสิถามแม่ดาวอยู่ตาคือแดงกำลังสิว่า
อันบักพระอีหงเสียบตาแม่ดาวแม่น
เออเอาน้ำตามตะมือไปคุณบู
กัน
เอาเขาเฮ็ดจั่งใด
ออกแล้ว
โยนลงมาเสียบตรงเข้าไปในดิ่งตาเลยป้าดไปต้อย
ตาแดงจึ่งครึ่งมื้อนี้บ่
ต้อยบ่หลายโดนเลยดิ
กระโดดมือแล้ว
ไปเอายานำหมอเขาให้ยาแก้อักเสบยาหยอดตา โดนมือแล้ว
ไปเงินก็บ่มี เฮ็ดงานก็ได้ ซั่วสิยืมเงินยืมไสบ่มีไผให้ยืมดอก
หมอ นี่เด้เสียนาง
แม่ดาว่ากูอีกแล้วบ่
คันมีเงินให้ยืมไปยืม
ปันผลก็ได้หลายคัก25 บาท
ก็ได้
27 บาท
ยี่ตูนไปมันก็เอาน้ำ
แล้วหวานจาก
พาไปยืมน้ำอ้วง
เขา
อันที่มันอ้วง
ตั้งมันกินน้ำกันอยู่
เขาดอก
จังมัน
บ่ตั้งใจเรียน บ่เดี๋ยวมันก็บ่ว่าดีเนาะ มันอยู่มันแห้งแล้ว
ไปทางไหนล่ะคะลูกวาง
ถามว่าเออเบิกเงินจักบาท
กระเทียมพี่น้อง
2,000 เด้อ บ่เบิกหลาย แม่นบ่ได้เบิกหลายแม่นเบิก2,000ก็เงินข่อยให้
ต้นหอม
เงินแม่มันให้เป็นสาก
ดอกหอม มันส่งหรอ
อันนี้อิหยัง เงินเบิกอะ3,000เงิน สรุปแล้วคือมันใช้เงินตั้งแต่วันที่27 27 20เออ27น่ะผู้เดียวนะ เบิดเงินทั้งเบิด4,000มันเป็นไปได้อยู่บ่แม่เตี้ย ขนาดอยู่ผู้เดียวเดะนี่ ต้องเสียความรู้สึกนะ อยู่เรือนนั่นล่ะแล่นออกมามันอีหวานน่ะจอดรถไว้ หม้องอยู่หน้าบ้านแหมมันติดกันน่ะ ที่แรกว่ามันก็นานเซาปวดแท้ว่าซั่นไปฮอด
อีนุชคู่กับไผซั่นอีนุช
เปิดเบิ่ง ว่าครูกับพยาคำนั่นตั่ว เขาเจ้าจับข้อยว่าคู่กับยายปึงว่าซั่น
เออคู่กับไผก็ได้เบิด ตั้งใจ
เพิ่นเอากุญแจไปซ้ำไปนอนหมอวานนี่
บ่บ่มันบ่ได้เอาไปก็ลืมคาแต่เว้ากันแล้วก็ลืมไปเลย
เมียแล้ว
ลืมแล้ว
มาสั่งแม่ซื่อๆ
มาเอาข้าว
มา
ใส่
เขากับกันแท้
มาเอาข้าว ยายสีซื้ออยู่นี่
ไอ้คลิปอันนี้คือบ่เว้านำข้อย
อืม ไข่อ่อนแซ่บครับ <laughs>
ก็จะเดียวดีกว่า มื้อแลงมื้อเช้าตี 3 ตี 4วันอังคารนี่มื้อแลงมาแล้วยังมื้อเช้าไปนอน2 คืน
พวกเขาเจ้าจดเอาชื่อเด็กน้อย เฮียนอีการการ เฮียนยายนุ้ยการเฮียนสีนุ่น
จดเอาชื่อหยัง
จดเอาเบิดพวกพญอ้วมสิให้เงิน
เด็กน้อย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ให้เงินให้ขนมนะ
บ่ได้เบิ่งยายปึ่ง ชาแนลอยู่
จักบาทละเงินก็บ่รู้
เอ้าเขาเจ้าคือว่า
มันดังบ่เนาะมื้อนี้เว้าก็ได้ได้ยินบ่เนาะ
ไปปี60หั้นนะ
โอ้ย
มีเท่าไหร่เขาให้เบิดล่ะ
ได้เบิดนั่นล่ะ
เห็นนั่นให้ ตั้งแต่ลูกอั่น ของลูกชายมีเงิน
อันนั้นก็ออกบ่
เออ
ของอีอั่นของอาโอแจงน้อยน่ะก็สิได้แต่ว่ามันบ่ได้ย้ายวงปีนี่โอ้อันการ เนี่ยออกไล่กันเบิดนี่
แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าให้ต่างหากแม่นบ่
แม่น
อาจจะเป็นขนมอาจจะเป็นเงินผู้ละจักบาทบ่รู้แต่ว่าให้เบิด
ให้เบิดนี่ล่ะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นให้หลาย
มันสิได้ กำไรหลายเดะนี่จั่งว่าเพิ่นให้ไปอ้วม
อันเงิน120นี่เราจำเป็นต้องจ่ายบ่นี่เวลา
จ่ายตั่ว
ข้อยหาสมุดบ่พ้อ
เจ็บพี่น้องจ๋า
เราจ่ายไว้แต่ตามยามเราอันนั้นเราก็สิได้คืนคือเก่า
เจ็บครับ
ได้คือ
ปีละ120 120 เราก็ได้คืนตัวส่ำเงินฝาก
ส่ำเงินฝาก ส่ำเงินฝากเรา
ข้อยคือบ่ได้เอา120
บ่มีสมุดบ่
ไปจ่ายคือกัน
บ่สมุดข้อยเสียนั่นไปหา
หยังไปลงไว้ซะเกิน
เดี๋ยวเขาออกให้ใหม่คือเก่าข้อยสมุดข้อยเสียว่าซั้นน่ะ บอกอันพวกพ่อใหญ่อ้วมแม่ใหญ่น้อยเดี๋ยวยายบอกให้ก็ได้ตัวแม่ยายมึง
ก็ค้นเบิ่งซะเกิน
แล้วไปหาเบิ่งก่อน
ให้แม่ยายมึงบอกให้ก็ได้ตัว
เราเฮ็ดมาจักปีจักปีแล้ว
สมุด พร้อมกันนั่นล่ะเราก็เฮ็ดพร้อมกันเบิดล่ะ ใบสมุดอันนี้เราก็เฮ็ด เสียปีละ120 120 มันออก
อืม
เพราะว่าสิให้เบิกเงินนำเขา เขาสิไปซื้อของมาขาย ความหมายข้อย
อืม
เอาล่ะไปเคลียร์เบิ่งอั่น
ซื้อเอาน้ำเอาเนิ้มหมู่นั่นมาขาย
รายการเบิกเงินเพิ่นบัดนี้เขาส่งให้กันแหมสลิป โอ๊ะ ไสนึกว่ามันได้2,000ว่าซั่น
แม่อีหนูมาคือว่าสิขาย มันว่าสิเฮ็ดแบบอิหยังนั่น เฮ็ดนะ เหล็กบ่ โครงเหล็ก
ก็สิเอาสังกะสีสันไฟอีก
เฮ็ด
สิต่อให้มันติดกับหลังเก่า
โอ้ สามเสา
ต่อให้ติดออกมาพี้
สามเสาแล้วมันพอดี ก็สิส่ำนั้นตั๊ว คันฮอดต่อติด หนึ่ง สอง สาม ใช่ดอกอีโบนมีผู้ส่งให้
วันพี่น้องจ้า
ก็ได้คือว่าแหละ
วันตัวเดียว ผู้ข้าหันหุ้นหวย แต่ว่าเป็นอิหยังกับแมงวันบ่ถืกกันจักเม็ด แซ่บกินข้าวก็ได้ แซ่บคักแซ่บเนี่ย อีกคำหนึ่งกัน
มันเสียอ้วม
ก็สิไปเปลี่ยนวงใหม่อยู่ มันคับแหวนข่อยนี่ ดึงออกสิจนว่า โอ้
ไปเปลี่ยนวงใหม่เลยนะ ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนแพงบ่ล่ะ
มันสลึงหนึ่ง
นั่นล่ะ
คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
เอาถอด
จะเสียงทุกข่อย
ก็สร้างแล้ว ข่อยก็ลืมเขาเนาะ
ยังเหรอ